ก็กราบสวัสดีครับผม พี่น้องชาวเมีย4ท่านผมพบกับผมNOIDEAWนะผม ก็วันนี้ผม ไม่มีแล้วผมก็จะมาตีบวกโชว์ให้ดูว่า บวก7บวก8อ่ะมัน easy แค่ไหนครับผมไปจัดกันเลยดีกว่าไม่เป็นการรอช้า ผมก็จะมานี่ครับผมแล้วก็เสริมพลัง นี่ผมเตรียมดาบไว้แล้ว ผมว่าผมจะขึ้นบวก7หรือไม่ก็บวก8ผมดูดิว่าเราจะตีติดไหมไปลุยกันครับผม เสริมพลังไปบวก1 easy ต่ออีก บวก2ก็ยัง easy อยู่ผม 100% ครับผมบวก3 easy บวก4โอ้โหให้อะไร 50% ก็ 80% ก็แตกเหรอ ล้างไปแล้วผม กด โอเคได้อยู่ครับผมบวก4อันนี้แหละก้อนนี้ มันต่างกันตรงไหนผมก็ไม่เข้าใจนะ สักก้อนนี้แหละบวก5โอ้โหบวก5ก็แตกครับผม บวก5ไปโอเคเอาละครับผม นี่แหละครับผมคือของจริง ผมจะขึ้นบวก6ในโอกาสที่ 30% มีโอกาสเสี่ยงแตกผมจะขึ้นให้ทุกคนดูว่ามันจะติดหรือเปล่า ไป ดาบผมหาย เรียบร้อยครับ แตกครับผม ก็ตามนั้นนะผม ตีบวกครับผม อยากรวยให้ค้าขายอยากชิบหายตีบวกผมเนี่ยแหละผมโซแลแกนนี้จริงๆครับผมก็เรียบร้อยครับผมก็แตกไปที่เราผมก็เป็นครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ผมไม่มีอะไรมากมาตีบวกโชว์ผมว่าบวก6มันง่ายไหมเนี่ยครับผมไม่ง่ายแล้วผมยากมากครับผมเป็นไงครับผมแตกไปแล้วก็ฝากไว้แค่นี้ผมพบกันใหม่คลิปหน้าผม จะมีอะไรอีกแล้วก็ เจอกันครับผม